สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ Fresh ก็จะมาแนะนำวิธีการผูกบัญชีธนาคารของเรากับ Binance ค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเริ่มใช้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง สามารถติดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอเตือนเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ว่าการลงทุนใน cryptocurrency เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากนะคะ ผู้ลงทุนต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน และการเลือกใช้แพลตฟอร์มแต่ละอันเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันค่ะ Binance ยังคงเป็นแพลตฟอร์มที่ยังไม่ได้รับการรับรองจากกลตนะคะ ถ้าใครเลือกใช้แพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็ต้องระวังความเสี่ยงของตัวเองค่ะ โดยคลิปของ Fresh ก็เป็นการแนะนำการใช้งานในฐานะผู้ใช้งานจริงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหรือว่าชักชวนเพื่อนๆมาเทรดใน cryptocurrency แต่อย่างใดค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ Fresh ก็เคยได้ทำคลิปสอนใช้ Binance ไปแล้วหลายตอนนะคะ และหนึ่งในคำถามที่มือใหม่เนี่ยถามมาเยอะมากๆก็คือ เราจะสามารถผูกบัญชีธนาคารของเราเข้ากับ Binance ได้ยังไงบ้างค่ะ โดยวิธีการผูกบัญชีธนาคารนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันของ Binance นะคะ หรือว่าผ่านเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันค่ะ และวันนี้นะคะ Fresh ก็จะขอทำผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราล็อกอินเข้าไปในแอปพลิเคชันตามปกติเลยค่ะ แล้วก็ไปกดตรงด้านบนซ้ายมือนะคะ ที่เป็นรูปคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกตรงคำว่า payment method นะคะ พอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้เราเลือกไปตรง P two P payment methods ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคย add บัญชีธนาคารไว้แล้วนะคะ จะขึ้นคำว่า added นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคย add บัญชีธนาคารนะคะ ก็จะต้องเข้ามากดเพิ่มบัญชีในหน้านี้ค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เรากดตรงด้านล่างนะคะ ตรงที่เขียนว่า add a new payment method ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็น bank transfer นะคะ Western Union หรือว่า True Money นะคะ แต่เขาก็ยังมีเป็นวิธีการอื่นๆนะคะ ก็สามารถกดได้ตรง all payment methods นะคะ ก็จะเป็นธนาคารต่างๆทั่วโลกเลยนะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้อยู่เมืองไทยหรือว่าไม่ได้ใช้บัญชีของไทยเนี่ย ก็สามารถเข้ามาเลือกบัญชีธนาคารของต่างประเทศในหน้านี้ได้เลยค่ะ แต่สำหรับบัญชีของไทยนะคะ ก็กดตรง Bank Transfer ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราใส่เป็นเลขบัญชีธนาคารนะคะ ชื่อธนาคาร แล้วก็สาขานะคะ เป็น optional ว่าจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นชื่อของเรามาให้เลยนะคะ เราไม่สามารถแก้ไขชื่อได้นะคะ ชื่อบัญชีของเราที่ใช้สมัคร Binance เนี่ย ก็จะต้องตรงกับชื่อบัญชีธนาคารที่ใช้ในการผูกเข้าไปในระบบของเขาค่ะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็กด confirm ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าของการ verify นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะต้องไป copy เอาเลขจาก Google Authenticator นะคะ มาใส่ในหน้านี้ค่ะ พอเรา submit นะคะ เท่านี้ก็ถือว่าเราผูกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งการผูกบัญชีกับ Binance นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใช้ฟังก์ชัน P two P Trading ค่ะ ในการที่เราจะซื้อเป็นเหรียญเพื่อเอาเงินเข้าไปใน Binance นะคะ หรือว่าเป็นการขายเพื่อที่จะเอาเงินกลับเข้ามาในบัญชีของเรา ก็จะต้องมีการผูกบัญชีเอาไว้ทั้งคู่เลยค่ะสำหรับวิธีการซื้อขาย P two P Trading นะคะ Fresh ก็เคยได้ทำคลิปรีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ รวมถึงวิธีการซื้อคริปโตในแอปพลิเคชันด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูคลิปที่ Fresh เคยทำก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ มีสิ่งเดียวนะคะที่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนะคะ ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยใน Binance จะมีเป็น P two P Wallet นะคะ ที่เป็นกระเป๋าให้เราโอนเงินเข้าไปในกระเป๋านั้นก่อนที่จะเอามาซื้อขาย P two P Trading แต่ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนกระเป๋านะคะ จาก P two P Wallet เนี่ยเป็น Funding Wallet นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะโอนเงินเพื่อทำการซื้อขายใน P two P Trading ก็สามารถโอนไปที่ Funding Wallet ได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีง่ายๆในการผูกบัญชีธนาคารของเราใน Binance ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้า Fresh ตอบได้ก็จะมาตอบให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh ใน YouTube FRESH TALK แล้วก็ Facebook Fanpage Fresh Money ด้วยนะคะ และใครที่ชอบเรื่องการเงินการลงทุนก็สามารถเข้ามาจอยกลุ่ม Smart Money วางแผนดีมีเงินใช้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ